สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็วันจันทร์สัปดาห์ใหม่แล้ว เราก็มาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทยกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสระโอะค่ะเด็กๆ ครูเบกก็มีเพลงสระโอะมาฝากเด็กๆอีกแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โตโป โลสระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมา มาจำเอาไว้ให้ดีมา มาจำเอาไว้ให้ดี โปรดจงจำสักนิด คิดคิดคำสระโอ โต โป โลสระโอ ทุกคำสระโอมีตัวสะกด โออะลดรูปหมดไป ตอโอกอก็กลายเป็นตก กอโอดอก็กลายเป็นกดมา มาจำเอาไว้ให้ดีมา มาจำเอาไว้ให้ดี
ฟังเพลงสระโอะกันไปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะเด็กๆลองออกเสียงโอ โอ อ่า สระโอะก็คือสระเสียงสั้นนั่นเอง เราจะเขียนพยัญชนะต้นอยู่ระหว่างสระโอกับสระอะค่ะ เช่น ปอโอ โป ตอโอ โต โตไม้ตี โต๊ะ และเมื่อมันมีตัวสะกด สระโอะจะไม่เหมือนเพื่อนเลยค่ะ มันจะลดรูปหายไปทั้งหมดเลย จะไม่ปรากฏสระเลย เมื่อมันมีตัวสะกด อย่างเช่น ปอโอ ดอปด เห็นไหมคะ ตอนที่เราเขียนจะไม่ปรากฏรูปสระเลย เพราะสระโอะจะลดรูปหายไปทั้งหมดเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไป บอโอกอบก คำต่อไป ลอโอมอลม เด็กๆอย่าลืมนะคะ สระโอะจะลดรูปหายไปทั้งหมดเลย เมื่อมันมีตัวสะกดนั่นเอง ในหน้าหนึ่งร้อยแปดนี้ เรามาดูวิธีการเขียนสระโอะ และเด็กๆฝึกเขียนสระโอะได้เลยค่ะ เรามาดูหน้าหนึ่งร้อยเก้าค่ะ แบบฝึกหัดข้อกอไก่ ให้เติมสระโอะในช่องว่างแล้วฝึกอ่านค่ะ อย่างเช่นคำแรกเมื่อครูเบียร์เติมสระโอะแล้วจะอ่านว่าปอโอะโปะ ส่วนคำอื่นเด็กๆเติมสระโอะแล้วฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ข้อขอไข่เขาให้เราเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำแรกเขาให้ตอสระโอะ ไม้ตีมา เราก็มาเขียนใหม่และฝึกอ่านเลยค่ะ ตอโอะโตะ โตะไม้ตี โต๊ะ คำที่สองเขาให้บอโอะ นอบน บนไม้เอกบน แต่เด็กๆอย่าลืมนะ สระโอะเมื่อมันมีตัวสะกดจะลดรูปหายไปทั้งหมดเลย ไม่ปรากฏสระเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อคอควาย เติมตัวสะกดให้เป็นคำที่มีความหมาย อย่างเช่นคำแรก ครูเบียร์เติมตัวสะกดคืององู ก็จะได้เป็นคำว่าธงชาตินั่นเอง ส่วนคำอื่นๆ เด็กๆหาตัวสะกดแล้วเติมให้ครบเลยค่ะ ต่อมาหน้าหนึ่งร้อยสิบค่ะ ข้ององูบอกชื่อภาพต่อไปนี้ และแต่งประโยคค่ะ อย่างเช่นภาพแรก อ่า เป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆ ร่มนั่นเอง สะกดร่ม รอโอมอลม ลมไม่เอกร่ม เห็นไหมคะ สระโอเมื่อมันมีตัวสะกด จะไม่ปรากฏรูปสระเลย เราได้คำว่าร่ม เราก็มาแต่งประโยคเลยค่ะ ครูเบกก็แต่งได้ว่า แม่ถือร่มนั่นเอง ต่อมาเรามาช่วยกันดูภาพดีกว่าค่ะ แต่เด็กๆต้องฝึกเขียนเองนะคะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรเอ่ย อ่า ธงนั่นเอง ทอโองอธง ภาพที่สามล่ะคะ อ่า มีอะไรออกมาจากก้อนเมฆ ฝอโอนอ ฝนนั่นเอง ภาพที่สี่ง่ายๆเลยค่ะ โต๊ะ ตอโอโตะ โตะไม่ตี โต๊ะ ภาพที่ห้าแล้ว อ่า เด็กๆเห็นนกนั่นเอง สะกดนก นอโอกอนก และภาพสุดท้ายรูปอะไรเอ่ยคะ รถ อ่ะ เราสะกดได้ว่า รอโอถอรถนะคะ เด็กๆเขียนให้ครบทุกคำและแต่งประโยคได้เลยค่ะ ต่อมาหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดค่ะ ข้อจอจานเติมคำที่มีสระโอะที่มีความหมายด้วยนะคะ อย่างเช่นคำแรกเขาให้คำว่าแดงมา เราต้องนึกคำสระโอะเลยค่ะ ครูเบจึงเติมคำว่ามด จะได้เป็นคำว่ามดแดงนั่นเอง ต่อไปเขาให้เราเติมคำที่สองแล้ว เขาให้ไฟมา อ่า ครูเบจึงเติมโป๊ะ เป็นโป๊ะไฟ ส่วนคำอื่นๆเด็กๆหาคำสระโอะเติมได้เลยค่ะ ต่อไปข้อฉอชิง เลือกคำต่อไปนี้เติมลงในช่องว่างให้เหมาะสมนะคะ เขามีคำว่าอะไรให้เราบ้าง มาช่วยกันอ่านดีกว่าค่ะ คำแรก ตอโอกอตก คำที่สอง ปอโอดอปด คำที่สาม รอโอสอรส รสนี้เราจะใช้กับรสชาตินะคะ ต่อไปคำที่สี่ สอโอโนสน คำที่ห้า หอมอโอกอหมก และคำสุดท้าย คอรอโอกอครก อ่ะ เด็กๆก็เลือกคำมาใส่ได้เลยอย่าง ข้อแรก น้ำตาลมีอะไรเอ่ยหวาน อ่า ครูเบกก็เลือกคำว่ารสมาเติม ส่วนข้ออื่นๆเด็กๆนำคำที่เหลือเติมได้เลยค่ะ ต่อไปข้อชอช้าง ขีดเส้นใต้คำที่ใช้สระโอ เด็กๆหาคำสระโอ ทั้งมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะ แล้วก็ขีดได้เลย อย่างเช่นครูเบเจอคำว่าโป๊ะ โต๊ะ โป๊ะ อ่า คำอื่นๆเด็กๆช่วยกันหาค่ะ แล้วขีดเส้นใต้เลยนะคะ ต่อมาหน้าหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ ข้อซอโซ่ แยกส่วนประกอบของคำ อ่ะ แบบนี้เราเคยทำกันหลายครั้งแล้ว ช่องแรกก็จะเป็นคำ ช่องที่สอง พยัญชนะต้น ช่องที่สาม สระ ช่องที่สี่ ตัวสะกด และช่องที่ห้า วรรณยุกต์ค่ะ เรามาดูคำแรก ปอโอโปะ โปะไม้ตีโป๊ะ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรเอ่ยเด็กๆ อ่า ปอปลาเด็กๆก็เขียนได้เลยค่ะ ต่อไปสระโอ อ่า สระโอ ตัวสะกดมีไหมเอ่ย ไม่มีก็ขีดเลยค่ะ วรรณยุกต์มีไหมคะ มีก็คือไม้ตีนั่นเอง เด็กๆก็เขียนได้เลยค่ะ ต่อไปคำที่สอง ตอโอกอตก เราก็แยกได้ว่า พยัญชนะต้นคือ ตอเต่า สระโอ มีตัวสะกดนั่นก็คือ กอไก่นั่นเอง รูปวรรณยุกต์ไม่มีก็ขีดได้เลยค่ะ วันนี้ก็มีงานหน้า หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ เด็กๆตั้งใจทำงานให้ครบด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ